เดี๋ยวนี้มันทันเก็บเนาะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรออนไลน์นะครับ
เก็บเอาแต่หมักอันนั้นมัน
เอาแต่มางาม
2022 นะครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนคุณตาคุณยายนะครับทำพริก1ไร่นะครับ
พ่อใหญ่ ซื้อพ่อใหญ่ถมเด้อ
พื้นที่ 1ไร่ 2,700 ต้นนะครับ แต่ว่า
ถม
แปลงเนี้ย พริกไม่ถึง 2,700 ต้นแน่นอน น่าจะมีสัก 2,200 เพราะว่า ถ้าดูจากลักษณะแปลงแล้วเนี่ยคือยกล่องนะครับขวางทางน้ำแล้วพอมีน้ำมาเนี่ยก็คือทำให้พริกส่วนหนึ่งได้รับความเสียหายนะครับโอเค
เก็บรอบแล้วเลขเนาะนี่เนาะ
วันนี้ นะครับเรามารู้จัก
แล้วลูก
ตากับยายกันเลยนะครับ
100 โลแล้วติ
สวัสดีครับ
ครับ
ทักทาย FC นะคุณตาคุณยายซื้อหยัง
ผมบุญถมเกตโสภา
คุณโถมเกียรติโสภาซื้อเหรียญหยังคุณตา ผมเรียกคุณตาดีกว่า
ซื้ อเหรียญซื้ออีหลีก็จั่งซี้ล่ะ
จังสีเลย
ครับ
ครับ คุณยาย
คุณยายกาด แม่ค้อม
อ๋อ
แม่ค้อมเกศ
แล้วหัวขวัญหลานเนาะ
บ่คัน
หลานก็บ่มาสิ
จักปีแล้วนี่จักปีละ
68 ปีครับ
68 ปีคุณยาย
หลานก็บ่มาเนาะ
66
60 ปี
มาจากรุ่นนี้
6 67
อ่ะเฮ็ดจังใดคือได้มาเห็น เฮ็ดจังใดคืออยากได้ปลูกพริกเห็นอยู่ไสนี่
เพราะว่าเห็นอยู่ใน YouTube มัน เบิ่งซุมื้อซุมื้อก็เลยคิดมัก
คิดมัก
ครับ
โอ
คิดมักคิดอ้ยากปลูกคิดอยากเฮ็ด คือสิได้หลายแท้ว่าซั้นไร่ละแสนสองแสนได้ยินแต่เขาว่า
ได้ยินแต่เขาว่า มื้อนี้เก็บพริกมีดแรกเด้นี่
ลองเบิ่งกันนะ ครับ
พริกบ่ถึง 2,500 ต้นซ้ำพี่น้อง ล่าสุดเก็บไปแล้ว100 กิโลครับพริกมีดแรกได้100 โลผมว่า
อันนี้
อยู่ในเกณฑ์ที่ดี
พริกนี่บ่ทันได้เก็บเบิด
นะครับ
ข้างหลังเพิ่นนี่
ตื่นเต้นบ่มื้อนี้ได้เงินแล้วเด้นี่
ตื่นเต้นฟืนหลายครับ ฟืนครับ
ตื่นเลยเมื่อยว่าตอนแรกเห็นต้นน้อยๆบ่คิดว่าสิใหญ่ส่ำนี้
ตอนแรกเมื่อยเมื่อยอยู่บ่มีกำลัง
โอ้
ถึงฝนเนาะแม่น
ใจ
แต่ว่าเราบ่ถอยติ
บ่เฮาปลูกแข่งฝนได้มื้อนั้น
ครับ มันฝนตกหนัก
แต่ว่ามีถอย แต่ว่าเอ็ด
แต่ว่าบ่ท้อ
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดบำรุงมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยขึ้น ตื่นขึ้นมาจักหน่อย ก็เลยดีใจขึ้นมาก็เลยมีกำลังใจต่อบัด
แม่นบ่ครับ
ครับ
เป็นได้หัวหน้าเบิ่งมาดูแลดีบ่
ดีครับ
ดีอยู่เนาะ
ครับ
นั่นน่ะมาเด้อ
คือต้องบอกก่อนครับว่าคุณตาคุณยายนี่อ่านฉลากยาอ่านหยังบ่เป็นเด้
ถ่ายน้ำเพิ่นเด้อ
ในการตารางยานี่บ่เป็นเลยแต่โชคดีว่าไอ้
เก็บนี่ใกล้ เพิ่นอยู่เด้นี่เก็บพริกอยู่ทางหลังนี่บ่ออกจากนี่
ต้อมนี่ยังคุยกับไอ้ลูกสาวเพิ่นเนาะให้
ครับ
เด้นี่
เพิ่นจัดให้แต่ว่าฉีดนี่ยังเป็นคุณตาฉีดอยู่ นะครับ เรื่องการจัดการยาเนี่ยลูกสาวลูกชายเพิ่นจัดการให้แต่ว่า
ครับ ลูกจัดการ
ในการฉีดเนี่ยเป็นคนคุณตาฉีด
ครับ
บ่มาซื้อ
ระบบน้ำดูแลเนี่ยคุณตาแม่นเบิดเลย
ครับ
นะครับ
แม่นเบิดเสหญ้าเสยุงพุ่น
เพราะฉะนั้น
เบิดซุอัน
มันอยู่ที่ใจเนาะตาเนาะเฮ็ดได้คือกันผู้ใดเฮ็ดได้
ครับ
เฮ็ดได้นะ
เฮ็ดได้ง่ายๆ
ตอนแรกคุณตาบอกว่าจะเฮ็ดไอ้เก็บพริกเนี่ยให้ค่านมหลานว่าซั่นผมเบิ่งราคาพริกกับมื้อนี่พริกที่ออกไปแล้วมันเป็นค่านมหมดละผมบ่ได้ขี่จักรยานหมดละมื้อนี้
แม่นนี่
เนาะ
ครับ
นี่แค่มีดแรกครับได้100กว่าโลนะครับ
งามแต่นี่
พริกประมาณ 2,000 ต้นอีก15มื้อมาเบิ่งกันครับผมว่าบ่ต่ำกว่า250โลเผลอๆอาจจะได้300โลนะครับ
พริกลบแท้นี่
แล้วพริกมันจะคูณ3คูณ4เท่าไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า
จากภาพรวมเนี่ยแปลงคุณตายังบ่มีโรคนะครับยังบ่มีโรคยังมีหยังอาจจะเก็บได้นาน
มันอันนี้แล้วนี่จะคือกัดมันนี่
นะครับ
แผน
โอเคเดี๋ยว เก็บต่อเลยครับเดี๋ยวผมขอแผ่นภาพรวมๆก็อย่างที่บอกนะครับทุกคนก็สวนนี้เป็นสวนคุณตากับคุณยายนะครับเบื้องต้นเนี่ยคุณตาคุณยายถนัดที่จะ
ครับ ครับ
ใช้ ฟางในการคุมดินนะครับ เป็นเรื่องของงบประมาณด้วยแต่เบื้องต้นนะครับพริกมีดแรกออกมาได้100 กว่ากิโลเนี่ย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับบวกกับ คุณตาคุณยายอายุ ขนาดนี้แล้วเนี่ยทำพริกออกมาได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากแล้วก็เรื่องของโรคเนี่ยยังไม่มีเลยนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างงานให้กับชุมชนด้วยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณ1 ไร่นะครับพริก 3,000 ต้น แต่ว่า อย่างที่บอกว่า ยกล่องขวางทางน้ำนิดหนึ่งนะครับจังหวะนั้นเป็นช่วงที่ มีฝนนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหาย น่าจะประมาณ 700-800 ต้น ที่เสียหายไปนะครับแต่ว่าส่วนที่เหลือนี่ก็ยังพอเก็บได้ พริกยังออกดอกต่อเรื่อยๆนะครับ มีต่อไปในอีก15 วันอย่างน้อยนะครับผมการันตีไว้อยู่ที่ 250-300 กิโล
รู้จักว่าสิมีคนงานแล้วบ่ท้อ
สำหรับใครที่ต้องการปลูกพริกนะครับก็สามารถติดต่อ ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้หรือใครที่อยากจะมาดูสวนที่ ปลูกจริงนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ของ จังหวัดอุดรธานีอำเภอศรีธาตุนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์คุณตาคุณยายไว้ให้นะครับถ้าใครอยากมาดูงานแล้วก็มาสามารถดูงานแล้วก็ถามไถ่กันได้เลยนะครับถ้าใครอยาก จะปลูกพริกเพื่อการค้าและการส่งออก นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณคุณตาคุณยายมากนะครับแล้วก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจะอัปเดตให้ดูว่าสวนเนี้ยตั้งแต่วันที่เก็บมีดแรกจน ปิดฤดูกาลเก็บพริกเนี่ยจะได้กี่บาทนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ